บ้านนี่ผมอัปเดตไม่ทันแล้วนะถ้าคุณผู้ชมรู้จักเขาเจนนี่ถ้าให้หมดแล้วสดชื่นอ่ะ
นี่ อันนี้นี่หลังที่ห้าฮะเปล่าเปล่ายี่ห้าทำไปทั้งสิ้นสุดท้ายบานไปสี่สิบ
หลังที่หก ก็คือทั้งหมดเนี่ยสี่สิบล้าน
สี่สิบล้าน
ข้อเสียหนูอย่างเดียวคือหนูเป็นคนยุง่ายมาก เป็นคนขี้เกรงใจอีก พอเขาพาเราเดินเลือกโคมไฟเยอะๆ แล้วเราไม่ซื้อกับเขาอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่า
โอ้ยอุตส่าห์มาแล้วเขาเดิน
เขาจะนินทาปะวะ
ที่จับเปิดตู้ทั้งบ้านเท่าไหร่
ครึ่งล้านมั้ง ครึ่งล้านมั้ง
แหมคุณเจนนี่ built-in มาตั้งแพงจะไปตายตรงที่จับได้ยังไงล่ะ
เออ
เนี่ย
คะ
อย่างนี้เลย ทั้งหมดห้าล้านที่เป็นหินอ่อนค่ะ
ทั้งบ้านเนี้ย
ใช่ อันนี้สามกว่าสามแสนกว่า
ดูดูหน้า คือ
เขาบอกว่าเวลานั่งกินข้าวมันจะเอ็นไปเอ็นมามันมันไม่สะดวกนะคุณเจนนี่ แล้วก็หนูก็แค่รู้สึกว่าสียังไม่ถูกใจจริงๆ หนูอยากได้สีชมพู
ชมพูใช่ไหมปัญหาเรื่องโทนสีตั้งแต่ออกแบบเอาจริงๆลึกๆแล้วอ่ะเดินเข้าบ้านเราเรายังขัดใจไหม
ผมแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อใหม่ครับ
ที่สุดแห่งปีซื้อ บี วาย ดี Seal รุ่น Dynamic รับประกันภัยนาน สอง ปี ที่โชว์รูม บี วาย ดี ทุกสาขา
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อจะเจอกับเธอคนเดียว อยากจะเล่น
เฮ้
เอียวให้มาเอียวอะไรฮะ
ย ไอตอนแรกก็ไม่ลังเลลังเลเรื่องเมโลดี้ว่าไม่น่าใช่
ครับ เป็นเพลงแปลงไง
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวโดนต้นสังกัดเขาเล่นเพราะว่าวันนี้เรามาบ้านของเจ้าของเนี่ยเขาแต่งเพลงนี้คุณรู้ไหมเขานี่ผมเพิ่งรู้มานะ รายได้เขาเนี่ย
เขาโหดมากเลยฟอย
นี่คือทีมงานบอกมา
ใช่
ผมวันหนึ่งเขาได้ไม่ต่ำกว่าห้าล้านว่ะพี่บ้านนี่ผมอัปเดตไม่ทันแล้วนะถ้าคุณผู้ชมรู้จักเขาเจนนี่ถ้าให้หมดแล้วสดชื่นอ่ะ
นี่ อันนี้นี่หลังที่ห้า ฮะ
หลังที่หก
ซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
เปล่าเปล่ายี่ห้า
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ยี่ห้าบาท
บ้ายี่ห้าล้าน
อ๋อ
นี่ไม่รวมทำ
ไม่รวมทำไปทั้งสิ้นสุดท้ายบานไปสี่สิบ
หมายถึงรวมทั้งหมดเป็นสี่สิบล้าน
สี่สิบบาท
อะไรของมึงวะพี่ ก็คือทั้งหมดเนี่ยสี่สิบล้าน
สี่สิบล้าน แล้วจะเปลี่ยนบ้านอีกแล้ว
ทำไมขี้เปลี่ยนอย่างเงี้ยซื้อได้กี่เดือนเองห้าเดือนนี่
ใช่จะไปอีกแล้วเบื่อ
ในขณะที่เราบ้านหลังที่เท่าไหร่ตอนนี้ปัจจุบันในชีวิตนี้
บ้านหลังที่หนึ่ง
<laughs> ซึ่งผ่อนหมดแล้ว
ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเออ
<laughs> คือไม่ต้องอะไรอ่ะคือเข้ามานี่คือเห็นรถคือรู้เลยอาณาจักรเขา เอาจ้า
เฮ้ย ใครมาเสียงดังหน้าบ้านอ่ะ
สวัสดีครับเจนนี่ครับ
สวัสดีค่ะพี่โชคดีค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งไปไหนดิเพิ่งเจอกันอ่อน
เดี๋ยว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  เคหสถานบานปลายลูก
อ๋อ สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับเจนนี่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้โหนี่ตอนนี้เขา top form มากนะ
เขาปลอมมาก
คุณคุณเป็นอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ยังไงจ๊ะ เบาหวานความดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโลกเอาไว้ก่อนที่
เอ้ย
ก็อ่านข่าวค่ะ
อ่านข่าว
อืม
แล้วก็เป็นพิธีกรก็เป็นนักร้อง
อืมอืม
แล้วก็เป็นนักแสดง แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์
เขียนเพลงด้วยปกติ
เขียนเพลงนักแต่งเพลงด้วย
แล้วบ้านหกหลังคุณทำไมขี้เบื่อเงี้ย คุณเพิ่งมาได้ปีสองปีคุณเปลี่ยนบ้านหกหลังแล้ว
จริงไหม นี่นี่แบบหลังที่หกจริงไหม
หลังที่หกค่ะ แต่จะใช้คำว่าขี้เบื่อก็ไม่ใช่แต่อยากได้ที่มันใหญ่กว่าเดิม เพราะว่าทุกอย่างมันขยับขยายไปเรื่อย
ขยายขยายไป
อืม
อุ้ยถ้ารู้ว่าตอนนั้นจะทำงานได้เงินแบบเยอะเหมือนตอนนี้ ตอนนั้นก็ซื้อหลังใหญ่แบบนี้ไปแล้ว
อยากพูดคำนี้บ้างจังเลยว่าพี่เผือกเราอยู่มาสิบกว่าปี บ้านหลังแรกยังผ่อนไม่หมดเลยอ่ะวัยรุ่นยุคใหม่ผมว่าเขาหาเงินเก่งร้ายวันหนึ่งต้อง สองสาม ชั่วโมง
อ่า
อ่า
ขี้หมูขี้หมานะคือแบบน้อยที่สุดนะ
เหรอ
ค่ะ
ห้าหมื่นถึงแสนหนึ่ง
ต่อล้าน
อ่ะอันนั้นคือไลฟ์ขายของ
แล้วแต่
tie-in ด้วยแล้วก็ไลฟ์ขายด้วยนะคะแล้วก็มีโพสต์บ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
ฝากโปรโมทรายการเคหสถานบานปลายคิดเท่าไหร่ฮะ tie-in
เออเออเออ tie-in สมมติ
เอากันเองเลยแสนห้าพอค่ะ
เอาไปงั้นเดี๋ยวเราเราทำกันเองแสนห้าเราทำกันเอง
แสนห้า แสนห้านี่ดาวรถนะ
ดาวรถพูดถึงรถ
รถ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ชอบบานแรกก็คือไอ้ที่จอดรถนี่แหละ
ที่จอดรถ
ใช
ใช่ไหม่
ใช่
ทำอะไรบ้างกับลานจอดรถนี้
มีเป็นผนังหินอ่อนตรงนี้ค่ะ
นี่นี่
อันนี้หินอ่อน
ใช่ห
แต่
เจนนี่บ้าหินอ่อนมากถูกไหมตามข้อมูล
ินอ่อนแท้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมีคนบอกมาว่ามีบ้านหินอ่อนแล้วมันจะ
ทำไมอ่ะ
เย็นเหรอ
เย็นเย็นจริง
เย็นมันจะสบายตาจับเมื่อไหร่ต่อให้อากาศร้อนมันก็ดูโอเคเราก็เลยชอบได้
เออ
แสดงว่ารถนี่ตามตามมากับสีบ้านเหรออันไหนมาก่อน
<laughs>
สีเดียวกันเลยอ่ะจะเป็นคนชอบนะ
คือหนูอ่ะ หนูบอกว่าพี่สีเข้มยังไงก็แล้วแต่ให้มันมีความชมพูเข้าไปให้ได้ใช่
ปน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 ชมพูเข้าไป
มีเหน็บเหน็บชมพูมันดู
เน็บเน็บ
อ๋
ม่วงๆชมพูชมพูอะไรอย่างงี้นะ
ใช
อเจน่นี่ชอบสีชมพ
ค่ะ ถูกูต้องชอบูมาก
นี่ก็ชมพ
เออ
แล้วก็หลังคานี้ที่ทำออกมาเอง
นี่นี่นี่เหรอนี่เหรอ
ก็สีชมพูเหรอ
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลังคาที่ทำกันฝนคือเจนนี่ข้ามเรื่องมาแล้วบอกว่าอันนี้หลังคาเออไม่เกี่ยวกับสีชมพู
ฮะ อ๋อ อ๋อเห็นพูดชมพูอยู่
ใส่มาเองหลังอื่นจะยังไม่มีเห็นไหมคะ
เออใช่
หลังนั้นคือยังไม่
เราต้องใส่มาเอง
เฮ้ยนี่สวยดีนะ
ยังนี่คือโครงการเปล่าๆ
ค่ะใช่
สวยดีอ่ะบานไปเท่าไหร่กับโรงจอดรถ
โรงจอดรถ
โอ้โรงจอดรถอะเกือบสองล้าน
ฮะ
รวมหมดแต่ในร้านเนี้ยค่ะไอ้ตู้รองเท้า
นี่ด้วย
อันนี้ด้วยป่ะ
ทุกอย่างตรงเนี้ยเกือบสองล้าน
เสาเปล่าๆก็ไม่ได้ต้องต้องมีอะไรให้มันนิดนึงมีกระจกมีอะไรนะ
ก็มีกระจกแบบว่าจะขึ้นรถแล้วเผื่อลืมรูดซิปเอยอะไรเอย
เออเผื่อเห็นได้เนาะเพราะว่าเนี่ยมันก็คืออยู่ในโครงสร้างบ้านถูกป่ะเจนนี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพราะเหมือนบ้านตรงข้ามนี่คือบ้านเปล่านะอยู่มากี่กี่กี่
ถูกต้อง
ที่นี่หลัง
กี่นานละ
ห้าเดือนค่ะ
นี้อยู่มา จะไปอีกแล้ว
อ๋อใช่คือ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยบั้นปลายชีวิตตอนแก่ก็แอบหวังไว้ว่าอยากมีบ้านที่นอกโครงการแล้วก็มีพื้นที่ที่มันมันครบลานจอดรถสระว่ายน้ำสนามเด็กเล่นสนามฟุตซอลน้ำพุ
อ๋อบ้านนอกโครงการ ฟุตซอล
สนามฟุตซอล
เบาๆเล็ก
ไม่ไม่เล็กอาจารย์สนาม
แต่จริงๆอ่ะ
ๆอะไรอย่างเงี้ย
ฟุตซอล
ผมว่าคุณทำได้แล้วแต่ยังไม่เจอที่ถูกใจมากกว่า
ถูกต้องค่ะ
มันต้องมีที่ก่อนต้องมี
เออ
ใช
ที่ก่อน
เพราะรายได้ระดับนี้เขาหาได้อยู่แล้ว
่
แล้วก็ไอ้พวกบ้านเก่าๆนี่ก็จะให้พวกพี่ๆในวงการมาอยู่แทนอะไรแบบว่ามาเฝ้าให้
เอ อ บริหารเป็นสตูดิโอไหม
เออ
ก็คงไม่ใช่พี่สองคนใช่นะ
อ้าว
เขาก็มีค่ายพงค่ายเพลงเขาก็ให้ผู้จัดการเขาดูแลดิ
คะ <laughs> หยอก
ใช่
ก็กำลังหาแล้วก็ตั้งใจว่าบังคับตัวเองเลยว่าต้องอยู่ที่นี่อย่างน้อยห้าปีไม่งั้นเดี๋ยวย้ายอีก
เอออยู่หน่อย
เออเป็นคนที่แบบว่าชอบเปลี่ยน
อ้าวลั่นไว้แล้วนะ
ลั่นไปแล้ว
เจนนี่จะอยู่ที่นี่ห้าปีช่วยกันจับ่เวลา
แต แต่ถ้าปลายปีนี้ทะลุเป้าปีหน้าย้ายเลย
อ้าวตอนนี้คือถือในมืออยู่หกหลังเหรอ
ครับ
โหเศรษฐีอสังหา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ทำมา
เศรษฐีอสังห
ใช่ค่ะ
สั่ง
า
ใช่ค่ะคุณเจนนี่ค่ะ
บ้านคุณนี่มันสไตล์ไหนครับคุณเจนนี่
Modern Luxury ด้วยความที่ตัวบ้านมันมันยี่สิบกว่าเนาะมันก็เลยคิดว่าบิวยังไงก็ได้อย่างน้อยมันต้องครึ่งหนึ่งของราคาบ้านอะตอนแรกวางไว้ห้าล้านอะ
เขาดู
อ่าสุดท้าย
เออ
มาเป็นสิบห้า
แล้วมันเอาหน้าให้มันสมกับบ้านหน่อยอย่างเงี้ยเห่รอ
ใช คือหนูเป็นคนเลือกทุกอย่างทุกชิ้นด้วยตัวเองหมดทุกอย่างเลยในบ้านหลังนี้
เหรอ เนี่ยพวกนี้พวกนี้แบบ
โต๊ะเอย
แสดงว่าต้องจำราคาได้
นี่ก็
จำได้หมดว้า
เท่าไหร่
สีชมพูนะสีชมพูนะตัวนี้ป่ะ
ย
สีชมพูเหมือนกันนี่เธอสุดๆ
เธอชอบมากใช่ไหม
ตัว ตัวนี้สองแสนกว่า
ฮะ
พี่ลองยกดูสิมันคือหิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ แหมไอ้นี่ก็เล่นง่ายๆอุ้ยโอ้โหหนักว่ะ
เฮ้ยเออหนัก
ใช่
อันนี้มันคือ
เหมือนแรก
มันคือหินอ่อน
เท่าไหร่นะ
สองแสนกว่า ค่ะ
คือถ้าเป็นหินอ่อนแท้หินแท้นั่นแปลว่าสีเนี่ยคือสีธรรมชาติของเขา มันก็จะยิ่งหายาก
ใช่ ใช่ค่ะและสั่งสีชมพูอีกมันก็ยิ่งยากไปนิดนึง
สีชมพู ใช่ ยากไปอีกแสดงว่าหินในบ้านนี่ส่วนใหญ่หินอ่อนแท้เลยปะ
สองแสนกว่า
ทุกทุกอย่างเป็นหินอ่อนแท้ค่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้แผงนี่เท่าไหร่เนี่ยไอ้ฟอย
เนี่ย นั่นแหละที่หนูบอกว่าหนูว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยหนูก็แบบเฮ้ยจริงเหรอวะ
จำราคาได้ไหมน่าจะสัก
นี่อีก
ก็ทั้งหมดห้าล้านที่เป็นหินอ่อนค่ะ
ทั้งบ้านเนี้ย
ใช่
อันเหงื่อที่แตกนี่ไม่ใช่อุณหภูมิแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของหินอ่อน
โหเนี่ยอันนี้คือเขาดูเขาดูเหมือนจะแบบ humble humble นะแต่เขา
ใช่
ค่ะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม chandelier chandelier อันนี้คือ
เออเท่าไหร่เชนเดียนี่เท่าไหร่
โห
โอ้โหอะไรที่ขนาดเจ้าของยังโห
เราทายดีกว่า
ผมว่าล้านหนึ่ง
อาทายกัน
หนึ่งจุดห้าเอา
ละ
พี่เผือกถูก พี่เชื่อไหมว่า
ล้านห้าเปิดหน่อยไหมเปิดดูหน่อยไหมเปิดได้ไหม
ใช่ มาเปิดไหนเปิดไหนเปิดไหน
เปิดค่ะ
เอ
โอ้โหเอ้ยปิดอันอื่นได้ไหมปิด
อโอ้แต่เปิดแล้วสวย
ใช
อันอื่นได้ไหมปิดอันอื่นได้
มันเป็น
่
ไหม
คริสตัล
ใช่ค่ะ
เปิดแล้วสวย
เปิดไม่บอกเห็นงานก็รู้ว่า
แต่ล้านห้า
คือไอ้แบบเนี้ย มันเป็นร้านอยู่แล้วอะ
ใช่ค่ะถ้าเราสังเกตดีๆอีกเนี่ยไอ้คริสตัลแท้กับคริสตัลเทียมเนี่ยความสวยเวลาเปิดไฟอ่ะก็ไม่เหมือน
คนละเรื่อง
เฮ้ยจริงๆมันสว่างกว่า
กันอีก
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มัน shining กว่า
ใช่ใช่
กลางคืนน่าจะสวยมากเนาะ
ตามัน
สวยมากค่ะ
ใช่ไหม
กลางคืนมันคงจะประกาย
ใช่แล้วเนี่ยเวลาใครขับรถผ่านเขาจะมองทางรูแล้วโอ้โหบ้านมีโคมไฟ
อย่าเพิ่งนะผ่านไปทางไหน
เดี๋ยวไอ้นี่คือ
มันตันแล้วค่ะ
ลงคลองแล้วนะ
แล้ว
ให้ผ่านเลย
สิ่งที่หนูถามตัวเองว่าตั้งใจซื้อมาโชว์เพื่อนบ้าน
เออ
บ้านข้างหน้าก็ไม่มีคนอยู่ข้างๆก็ไม่มีทางตันเลยก็เดินดูอยู่คนเดียวเดินแล้วก็วน
ก็คือออกที่เดินเข้าบ้านแล้วแหงนแล้วถอนหายใจอ่ะ
ใช่ แล้วเวลาไลฟ์สดกับแฟนคลับคนเยอะๆก็แกล้งๆแหงนๆให้คนถามแบบ
อ๋อ
อ่า
แกล้งแหงนนะแกล้งแหงนหน่อย
ให้เห็นหน่อย
สรุปว่าโถงนี้นี่บานรวมๆเท่าไหร่ห้องรับแขกเนี่ย
แค่โถงนี้อ่ะโอ้แค่นี้ก็ล้านล้านหนึ่งละล้านห้าละอันนี้
โอ้นี่ก็
โอ้โหโถงนี้ก็สองล้านกว่าแล้วกันค่ะ
ไปสักสองกว่า
แอร์แอร์ก็แพงเพราะว่าเราฝังทางหลังแอร์โครงการเราไม่ได้ใช้เลย
แอร์นี่แพง ไม่ใช่เป็นแอร์แบบแปะแล้วก็
แบบแปะ
ใช่ค่ะ
ฟูแอร์แบบนี้ดีนะมันกระจายความเย็นได้ดี
ใช่ ฮะ
แอร์ทั้งหลังนี่เห็นว่าก็
กี่ตัว
คือโครงการเขาก็แถมมาแหละแต่ไม่ใช้เลยมั้ง
โห แต่แต่ตัวที่โครงการแถมเนี่ยเอาไปแจกให้กับคนที่บ้านเกิด
อ๋อก็ดีอืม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 แจกเลย
เป็นแม่บ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปแจกหมดแล้วก็ฝังทั้งหลังเลยก็หูก็ล้านหนึ่ง
แอร์ก็ล้านหนึ่ง
อันเนี้ยเจนนี่ตัดสินใจทำเองหรือว่าโดนยุหรือมันยังไงอย่าง chandelier อย่างหินอ่อนอะไรพวกเนี้ย
พี่ ข้อเสียหนูอย่างเดียวคือหนูเป็นคนยุง่ายมาก
อ๋อเหรอ
นี่คือเป็นสิ่งที่สามีบอกว่าจะไปช้อปปิ้งหรืออะไรอ่ะต้องพาเพื่อนไปเยอะๆแล้วบางที
อืม
ช่วยกันเบรกเงี้ยเหรอ
โอ้ไม่เพื่อนหนูไม่เคยเบรกหนูซะที่ไหนอ่ะ
ปราม
มึงเอาเลยดีมากเลย
เอาเลยเหมาะกับมึง
แล้วบางทีเข้าไป Brandname ไม่ได้อยากจะซื้อเลยแต่
อืม
เออ
โอ้คุณเจนนี่มันคือหนึ่งเดียวในไทย limited
เหลือใบเดียวเลยค่ะ
ก็ โอ้โหใบเดียวนั่นแหละคือที่มาของการที่หิ้วกลับบ้านทุกทีแล้วก็ไม่ได้ใช้
ใช่
มีที่ไม่ได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้แล้วแบบเอออยากจะแบ่งให้พี่น้องใช้
อ๋อ ขายพิธีกรถูกๆก็ได้
หรืออยากจะบริจาค
อันนี้พวกพี่มาถ่ายรายการหรือมาหารายได้กันคะ
<laughs> หาของ
มีไหม Walk in closet เดี๋ยวไปดู
โอ้อันนี้อันนี้คืออะไรลูก
อันนี้คือห้องไลฟ์สดค่ะ
ห้องไลฟ์สด
ใช่ก็จะมูด้วยเพราะว่าเวลาก่อนไลฟ์ก็จะขอยอดขออะไร
นะ
ใครเห็นนะกูเห็นเค้กคอมเนี่ยโอ้โหของเจนนี่เหรอลูก
พี่ <laughs> ใช่
โอ้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้
โคตรโหดอ่ะ
อันนี้คือระดับระดับพวก
เปิดมาปุ๊บนี่สวยมากก็พูดได้ว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนแรกในไทยเหมือนกันที่เขาทำให้ออกมา
เฮ้ย
นี่ไง
เป็นแบบนี้คนดูรายการนี้ต่อไปขายของเจนนี่จะขายง่ายเพราะรู้ว่าเป็นผู้หญิงที่ยุง่ายมากเป็นคนขี้เกรงใจอีก
อ่า
บางทีพอเขาพาเราเดินเลือกโคมไฟเยอะๆแล้วเราไม่ซื้อกับเขาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่า
อืม
โอ้ยอุตส่าห์มาแล้วเขาเดินอ่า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 
เขาจะนินทาปะวะอะไรเงี้ยอ่ะ
เข้าใจเป็นคนใจอ่อนอ่ะ
อ่าอ่าอ่ารวมถึงไอ้คอมนี้ด้วย
ได้ ใช่อันนี้ก็คือเฉพาะตัวนี้ก็เกือบสองแสน
ใช่น่าจะ
ซีพียู
สุดๆอืม
สองแสน ซี พี ยูสองแสนใช่
มันแพงตรงไหนอะสองแสนพี่เผือก
แพงทุกอย่างแหละการ์ดจอก็แพงเคส
อืม
คือมันไวเหรอหรือมันไม่ร้อนหรือว่า
ก็แพงแพงทุกอย่าง แรง
เฮ้ยมันเปิดยังไงอะพี่เผือก
ฮะอ้าวไม่คอมหนูลูก
เอา
ไม่เปิด
สามีเปิดให้ตลอดเปล่า
ใช่ใช่ใช่ปกติไม่ค่อยทำเองค่ะ
มันต้องมีปุ่มดิพี่ว่านะ
มันยังไม่เสียปลั๊กเลยต่างหาก
เฮ้ย อ๋อยังไม่เสียบปลั๊ก
อ่า อ๋อโอเค
เอ อ
<laughs> อีโต๊ะนี้ก็แสนกว่ากว่า
ฮะหินแท้เหมือนเดิมเจ้าเดียวกัน
นอก
อืมเจ้าเดียวกันทั้งหลังเนี่ยโต๊ะโต๊ะนี้ก็แสนกว่า
ปะ ก็สั่งอันนี้ดีกว่าแล้วเอามาตัดเป็นอันนี้
<laughs>
เออ
ไม่แล้ว
ทำไมต้องมีสองอัน
ได้สองตัว
พี่ดูสิว่ามันสีเดียวกับผนังใช่ไหมมันคล้ายหินเดียวกันก็คือเป็นเนื้อเดียวกันลายเดียวกัน
อ่อนอะทำเขาเกือบตายมาแล้วนะ
ฮะ
ใช่นี่ดูสิกำลังวัดความชื้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะตายยังไงอ่ะ
ถ้าวันนั้นหนูนั่งไลฟ์สดหรือลูกหนูอยู่ตรงเนี้ยตายแน่เพราะว่าพี่ดูความหนักของมัน
มันหนักทำไมมันหล่นลงมา
มันหล่นลงมาแตกหมดเลยเต็มห้องนี้เลย
โอ้ยทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นเพราะอะไร
น้ำรั่ว
น้ำรั่วข้างในข้างใน
มันก็เลย
ใช
แผงนั้นเหรอ่แล้วเราไม่รู้ดิ
กาว
ไม่รู้เพิ่งมาอยู่ไม่รู้ขนาดว่าใช้แบบว่าตรวจบ้านไปสามรอบ
ใช่ไหม
อืม
ไม่เจอตรงนี้
ไม่เจอตอนนั้นอาจจะยังไม่รั่วแล้วเพิ่ง
อืม
อ่า
มารั่วก็ได้แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วเพราะว่าเราตรวจความชื้นหมดแล้วตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราต้องตรวจ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ตอนนี้เราก็เลยเพิ่งมาตรวจเพราะกลัวว่าอยู่ดีๆยูจินเดินอยู่หล่นมาปั้งอย่างเงี้ย
โอ
เนอะแล้วน้อง้เด็กอยู่อ่ะเนอะ
ย
พี่แล้วมันไม่ได้
มันหนัก
มันหล่นมาแล้ว
เป็นเกือบร้อยโลนะ
ไอ้แผ่นที่มันแตกๆอ่ะหนักมากเนี่ยหนูคิดว่าเท่านั้นลูกค้าหรือหนูยืนไลฟ์อยู่คือตายอย่างเดียวเลย
อ่าอ่า
เนาะ
หัวแตก
อ่ะรวมๆห้องไลฟ์สดตรงนี้บานไป
อ่ะ
ประมาณล้านหนึ่งแล้วกัน
หนึ่งล้านบาทบาท
อ่า อ่าอันนี้คือเป็นห้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร living room หรือว่าห้องกินข้าวครับ
เออปกติ
ก็ห้องกินข้าวด้วยแล้วก็สังสรรค์อะไรมีบาร์เพื่อนฝูงมามีโซฟา มีห้องเล่นลูกอยู่ในนี้หมด
โต๊ะนี่เอา
เอาอีกแล้วหินอ่อนเขาเนี้ยเขาชอบหินอ่อน
หินอ่อนอีกแล้ว
อันนี้สามกว่าสามแสนกว่า
<laughs> ดูดูหน้า คือไอ้นี่อีกตัวละหมื่น
อู้ตัวหมื่นกว่า
เก้าอี้นี่
ใช่รวมกันก็แสนกว่า
โดนมาเหมือนกันนะเนี่ย
เขาบอกว่าเวลานั่งกินข้าวมันจะเอ็นไปเอ็นมามันมันไม่สะดวกนะคุณเจนนี่มันต้องนั่งแล้วปักหลักฐานเลยอันนี้แค่จะเลื่อนเวลากินมันยากมากเพราะมันหนักมากแล้วก็หนูก็แค่รู้สึกว่าสียังไม่ถูกใจจริงๆหนูอยากได้สีชมพู
อืม มันหนักหนักอะ ชมพูใช่ไหม
อืม
อืมอันนี้มันออกน้ำตาล
เคาน์เตอร์บาร์บอก built-in ว่าพี่คะทำไงก็ได้ให้มีบาร์เวลาแขกมาลูกค้ามาแล้วเขาจะนั่งดื่มรอเขาก็จะได้มีมุมของเขาแล้วก็ take care ลูกค้าดีๆเขาจะได้กลับมาอีกโอ้โหบาร์นี้ก็
อืม มานั่งรอได้ หลายแสน
หลายแสนค่ะรวมห้าหกมั้งคะห้าหกแสนมั้ง
ห้าหกแสน
ออนมันกรุโค้งนี่ด้วยนะ
อืมใช่
มันเป็นโค้งนะไม้นะนะ
ไม่แล้วที่ผมชอบไอ้ตรงที่จับอะไรต่างๆเนี่ยมันดูมีความแบบ
คิ้วนะ
detail มีขอบ
ใช
rose
ที่จั
่
gold
บที่จับนี่ก็ไม่เบามั้งที่จับตู้เนี่ย
อันนี้
ใช่ที่จับรวมๆทั้งหลังก็หลักหลายแสนค่ะทั้งหลังเราเราทำที่เดียวกันทั้งหลัง
ใช่ ใช่ เฉพาะตุ่มเขาเรียกว่าอะไรเฉพาะ
ที่จับ
ที่จับเปิดตู้ทั้งบ้านเท่าไหร่
ครึ่งล้านมั้งครึ่งล้านมั้ง
ที่เป็น rose gold ใช่ไหม
ชัวร์ ใช่แล้วมันมีฝังเป็นเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
มีที่นี่
ทั้งหลังพี่
แหมคุณเจนนี่ built-in มาตั้งแพงจะไปตายตรงที่จับได้ยังไงล่ะ
เออ
เนี่ย
คะ
คุณ
อย่างนี้เลย
นี่ค่ะ rose gold จากอิตาลี
แต่มีอย่างหนึ่งไม่ถึงพัน
เฮ้ย
บ้านคุณเนี่ยผมรู้เลย
อะไรเหรอพี่
นี่ไง เดี๋ยวนะมันแปลกมากเลยเอาคือโซฟาตรงนี้ปั๊บ
นี่โซฟาตรงนี้
แล้วก็เคาน์เตอร์ตรงนี้
พี่ตรงนี้มันไม่มีจริงๆอ่ะ
ใช่ ตรงนี้เดิมมันเป็นยังไง
มันโล่ง
แต่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
มันไม่ได้ใช้ก็เลยไม่รู้จะไว้ไหนก็มาไว้นี่ละกัน
อืมไหนลองยกซิว่ามันหนักไหมพี่
หนึ่งสองโอ้โหหนักว่ะ
อึ๊บอืมไม่เป็นไร
ใช่
ลาลามูเขาโทรได้แป๊บเดียวแปดร้อยบาท
ห้องครัวไป
โว
อุ้ย้
ห้อง
อ๋อ
อ้าว
ครัว
สวัสดีครับ
เอาเจอผัวค่ะครับ
อะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนมาเพิ่งกลับมาเหรอ
ไหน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 ก็ไหนไหนแล้วถามคุณพ่อบ้านบ้างดีกว่า
คุณพ่อ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องโทนสีตั้งแต่ออกแบบใช่ไหมเห็นว่า
ที่ตีกันนะใช่ไหมสีชมพูกับสีดำอ่ะ
เออ เป็นโทนเนี้ยเอาจริงๆลึกๆแล้วอ่ะเดินเข้าบ้านเราเรายังยังขัดใจไหม
ไม่จริงๆคือมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วเพราะว่าผมมีหน้าที่แค่หาเงินอย่างเดียว
เออ
ทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าเรื่องอะไรเขาเป็นคนตัดสินใจหมด
ปล่อยเขา ปล่อยให้เขาจัดการไป
แล้วจริงๆอยากได้สีอะไร
ดำ
ครับสีแบบแมน
ชอบดำมีโซนไหนในบ้านสักโซนที่มันดำอย่างใจเราไหม
ไอพูดไป
พูดไป
เรามั่นใจดิเราอย่าไปหันไปนอมมองเมียดิ
พูดไป
ๆผมแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อใหม่ข้างนอกอีก
นางใช่นางไปซื้อตึกตึกใหม่เพื่อทำเป็นสีอื่นเนี่ยหน้าหมู่บ้านไอ้ที่พี่ผ่านมาเมื่อกี้
จริงป่ะ นี่เรื่องจริงเหรอ อ๋อ
อันนี้ยิ่งกว่าบานปลายนะอันนี้คือก็ไม่เมียอยู่เมียชอบชมพูกูก็ซื้อหลังใหม่เลย
เออ เออ
อันนี้สุดๆเลยนะ
สุดๆก็ไปตรงนู้นดำดำอย่างใจเลยมั้ง
แล้วเขาพูดว่ามีข้อแม้ว่าตัวเองอ่ะไปช่วยทำความสะอาดได้แต่ห้ามไปบิ้วเด็ดขาดเพราะว่า
อ๋อ
ห้ามมาแต่งเลยนะ
เนี่ย
มันจะชมพูนะอ่ะขอบคุณมากครับคุณเลียว
ใช่
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเลี้ยวเลี้ยวพักผ่อนเลย นะอ่ะคุณเจนนี่มาคุยบ้านต่อ
ไป
ไม่ไม่ชอบเลยอ่ะหนึ่งมันเป็นสีดำ
ทำไมอ่ะ
เอาก็ให้
แล้วก็
แล้วทำไมเลือกสีดำทำไมเลือกสีดำ
สามีบ้างดิ
ก็ตอนนั้นก็คิดจะเอาใจสามีนั่นแหละว่าเออสักมุมนึงแล้วกันที่เป็นสีดำ
ใช่นี่กำลังจะทักว่าห้องเนี้ยดูดูเป็นโทนโทนแบบว่าคุมโทนสุดละ
ใช่แต่ว่า มันเล็กด้วยแล้วมันก็พี่แสงสว่างเข้าน้อยมากหนูอยากให้ตรงนี้เป็นกระจกหมดเลย
ลง
ใช่ค่ะหนูว่าหนูจะเอาวันนี้ไปชนกำแพงแล้วฝั่งนี้ให้ปิดไว้แล้วก็ฝั่งนี้เป็นกระจกหมดเลย
ๆห้องนี้บานไปเท่าไหร่
ก็ก็ล้านค่ะเพราะว่านี่แหละ
จริงเหรอ
หินอ่อนอีกแล้ว
หินก็แพงหินนี่ก็ไปเลือกวันนั้นก็
นี่อีกแล้ว
ไม่พี่เผือก
ไปเลือกด้วยตัวเองนะ
แล้วหินอ่อนเอามาไว้ในครัวมันเนี่ย
ในครัวเอ้ยเขาบอกหินจริงมันจะเป็นรอยอย่างเงี้ย
นี่ไง
แล้วไงอะแล้วเราก็
ไม่สนไม่สน no care
สนไงจะเปลี่ยนเนี่ย
เอานี่บ้านนี้นี่ก็บานปลายไปกับดอกไม้ปลอมนี่ก็เยอะมากได้ครับ
อืมใช่ค่ะไปเลือกเองค่ะอะไรสวยคือหยิบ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 สุดท้ายไม่เข้าก็มีแจก
อ่าอ่า
เอฟ ซี มั่งแจกเพื่อนบ้านมั่งแจกบ้านที่ใต้มั่ง
แพงนะดอกไม้ปลอมเนี่ยประมาณ
ยิ่งเหมือนจริงมากๆเนี่ยอันนี้ถือว่าเหมือนจริงนะ
อืม
อันนี้อะไรนี่ออคิด
อันนี้ก็หมื่นหลักหมื่น
หลักหมื่นแต่ทั้งบ้านหมดไปเท่าไหร่ละ
โอ้โห
กับค่าดอกไม้ปลอมนี่เปลี่ยนไปกี่รอบ
อุ้ยพี่ สามแสนขั้นต่ำ
เฉพาะดอกไม้ปลอม
ใช่ค่ะของตกแต่ง
อันนี้เราไปห้องไหนก่อนดี
ห้องยูจินไหมก่อน
โอ้นางมีห้องของตัวเองแล้วเนาะ
โอ้ โอ้โหห้องใหญ่กว่าบ้านเราอีกอะ
ใช่ค่ะ
ลูกสาวซึ่งยังไม่รู้ตัวด้วยนะว่าตัวเองมีห้องแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็นอนในในในคอกนั้นก็ได้
<laughs> มาดูมาดูมาดูโอ้น่ารักมาก
ทำไมต้องมีห้องให้ด้วย
แล้ว
แต่น้องยังไม่ได้นอนเตียงนี้
นอนบ้างค่ะกลางวันค่ะกลางคืนแน่นอนกับหนูจนโตนั่นแหละ
นอนบ้าง อ๋อเหรออ้าวเดี๋ยวนะให้นอนกับหนูจนโตแล้วห้องนี้ใครนอน
โอ้ยนี่
ยังไม่มี
ก็คือทำไว้
ทำไว้เฉยๆแต่แต่ตอนนี้ก็วางแผนไว้ห้าปีว่าจะย้ายอีกก็ยังไม่รู้ไงว่า
เดี๋ยวไว้เขาโตกว่านั้นอีกก็ค่อยมานอนนี่เหรอ
เอาก็ที่บอกไปว่าจะย้ายห้าปี
จะยังไงใช่ค่ะ
ฟอยชอบวิวไหมล่ะเนี่ยมองออกไปเห็นเห็น
เออ
แต่ห้องนี้วิวสวย
ป่าเห็นอะไร นะวิวสวยนะ
ธรรมชาติมากนะ
และเราก็ทำเป็น walk-in closet ให้ลูกก็ลูกสามารถเดินได้ภายในห้องเลย
อ๋อคือปกติตรงนี้จะเป็นกำแพงกั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นห้องประตูอยู่ตรงนี้
อ่าอ่า
แต่อันเนี้ยหนูทำใหม่ให้มันเป็นที่
โอ้เขาบิวเยอะมากนะโอ้โ
เขา
นี่นี่โน
หน่ารักมาก
นี่เพิ่งขวบกี่เดือนนะ
ขวบสี่เดือน
มีตู้รองเท้าแล้วค่ะ
เอาแต่
อ่า
ใส่ครบยังคะ
ยัง
<laughs> เป๊ะเลยอย่างที่ที่คิดไว้เป๊ะเลยอ๋อเตียงนอนนี่ทำเป็นข้อกัน
อย่างที่คิด
ใช่ค่ะเพราะว่าให้ลูกนอน
กันยูจินตกด้วย
ให้น้องนอนได้
ด้วย
เตียงนี่เป็นไงเตียงนี่ลงทุนแพงไหม
เตียง ห้าแสนค่ะอันเนี้ยห้าแสน
ฟูเฟิร์ก
แต่นี่คือ king size ไหมมันดูใหญ่กว่า king นะ
แปดฟุตค่ะแล้วก็จะแพงไอ้สามแสนจะเป็นฟูกใช้พิเศษแล้วก็ผ้าตัดทุกอย่างผ้าปูสั่งตัดพิเศษหมด
ต้องสั่งตัดหมดเพราะว่ามันมันมันใหญ่ผิดปกติ
ซาติน แล้วห้องนี้ที่มีหินอ่อนอะไรแล้วก็มี built-in
ก็ชัวร์ แน่นอน
ก็หลักล้านเหมือนเดิมสองล้านเลยห้องนี้เนาะแอร์สามตัวก็สามแสนห้าแล้ว
สอง นี่ยังไม่ยังไม่เจอ walk in ของเธออีกนะ
ไปดู walk in ของเจนนี่ดีกว่า
ไป
มาค่ะ
ฮะ walk in นี้หนึ่งล้านบาทเหรอ
เจ็บด้วย
ใช่ครับ
กระป๋องกระเป๋าเธอที่บอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมแต่ว่า
Brandname มีแค่ตู้นี้ค่ะ
มีแค่ตู้นี้เราเข้าร้านก็ชอบโดนยุให้ซื้อใช่ไหม
นี่เลยล่าสุด
ใบไหนสวยว่ะ
ใช่แพ้เพราะสีชมพูนี่แหละ
สวย
ไปไปเที่ยวเฉยๆเซ็นทรัลภูเก็ตไปเล่นคอนเสิร์ตเขาอะคุณเจนนี่ สีชมพูใบใหม่มากค่ะ
เขารู้ว่าเราชอบชมพู
เอาเข้าทางเลย
รู้แพ้สีชมพูไง
จะดีเหรอพี่แต่วันนี้ดูเฉยๆนะไม่ซื้อหูยแปดใบในไทยนะ
เออ
มาที่ภูเก็ตใบเดียวเลยค่ะ
ดูด้านใช่ พี่เป็นสามีกับเขาปะ
พี่เป็น พี ซี เก่าค่ะ
โอ้เสื้อผ้าเยอะมากนะชุดอะ
ไม่ขายด้วยนะไม่ไม่ค่อยเอาออกนะ
ไว้โชว์อะไรเงี้ย
เสื้อผ้าส่วนใหญ่ขายกั้งแจกบ้างค่ะ
อ๋อ ส่งไปใต้เดี๋ยว
คือหนูอ่ะไปช้อปปิ้งหนึ่งครั้งอ่ะเสื้อผ้าหนูได้กลับมาไม่ต่ำจากสามสี่สิบชุดเลยนะ เพราะว่าหนึ่งเดือนมีสามสิบวันและหนูทำงานทั้งสามสิบวัน
แล้วก็สี่
และงานที่หนูทำมันมันใส่ชุดเดิมไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นการลงทุนให้กับลูกค้า
อืม
เราเป็นแบบว่าทำงานการตลาดมันก็ต้องมีอะไรแปลกใหม่เรียกลูกค้าตลอดก็ซื้อตั้งไว้ก็ใส่ใส่
ก็จริง
มันก็คือทุนใช่
ใช่ค่ะ มันเป็นงานของเรา เสื้อผ้าหนูมองว่าไม่ฟุ่มเฟือยสำหรับหนูเลย เพราะว่างานเราหลักแสนเราลงทุนแค่หลักพัน
อืม
มันธรรมดามาก
สังเกตว่าบ้านนี้นี่ตู้เยอะนะ
จริงๆตู้เยอะเป็น
built-in เยอะมากเลยนะ
จริงเผือก
น้อยเกินไปมากพี่ยังอยากทำ
หรอ
walk in ให้ใหญ่อีก เพราะว่าเป็นคนชอบนี่แหละช้อปปิ้งเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้า
ของเก็บของใช่ไหม
มันต้องให้เยอะที่สุดอะตอนตอนนี้พี่มันหนักเนี่ยมันเบียดกันไปหมดเลยนี่
อืม ระวังถล่มนะ
ส่งลงใต้ไปครึ่งนึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นี่คือสาเหตุที่ย้ายบ้านมาเพราะบ้านหลังแรกหลังตัวอย่างอะเล็กมากก็ไว้อะไรไม่ได้เลยกลายเป็นบ้านรกรุงรังไปหมด
แสดงว่าตอนนี้ทุกหลังก็คือเสื้อผ้าเจนนี่ก็คือมีทุกหลังหมด
อ่า
มี
เต็ม
มีทุกหลัง
ทุกหลัง
อ๋อเออที่เห็นอยู่แค่ที่นี่ก็คือที่นี่อ่า
ส่วนหนึ่ง
เข้าใจละใช่
ส่วนหนึ่งไม่นับอีกห้าหลัง
ใช
ก็มีเสื้อผ้าเธอเหมือนกัน
่ ใช่
จำได้ไหมว่า built-in ตู้ทั้งบ้านเนี่ย เธอหมดไปเท่าไหร่กี่ล้าน
สามล้านแล้วกัน
ตีสามห้าล้านอ่ะสามถึงห้า
สามล้านคือเป็นคือเป็นตู้เป็น built-in ต่างๆเนาะ
ตู้
ใช่
happy ไหม
ไม่แพงจริง
ก็ happy ค่ะ แต่ว่า
น้อยไป
อืม
อยากสร้างบ้านแบบไม่บานปลายเจนนี่มีเทคนิคไหม <laughs> โอ้โหจะสอนใครได้วะเนี่ยแบบเจนนี่อะ
โอ้โห หลังต่อไปถ้าหลังต่อไปคุณจะแต่งทำไงให้ไม่บานนะ
ข้อที่หนึ่งนะ คุยกับ built-in ต้องคุยอย่างน้อยห้าเจ้าขึ้น เพื่อเทียบราคา
อ๋อ
เพราะว่าอันเนี้ยเจ้าเดียวปุ๊บเอาเลยเพราะว่ารีบ
อ่าอ่าอ่า
อืม
รีบ
ข้อที่สองต้องอย่ารีบ พอเจนนี่รีบอะทุกวันนี้เจนนี่ขับผ่านบ้านหลังอื่นๆอะเฮ้ยทำไมบ้านหลังนั้นเขาต่อเติมตรงนั้นวะ
อืม
เขาทุบแล้วเหรอโอ้ยมันทุบได้นี่หว่า
อืมอืม
มันทำอย่างนั้นได้มันทำอย่างนี้
อ๋อ
จนตอนนี้เราก็เริ่มอยากทุบครัวใช่ค่ะ
ถ้าเราเห็นแต่แรกเราอาจจะไม่ต้องทำสองรอบ
ถูกต้อง แล้วก็ข้อที่สามคือหาแบบให้จบด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องถามคนอื่นสุดท้ายวันนี้มันก็จะมีบางมุมที่เรารู้สึกว่าเราฟังคนอื่นมากเกินไปก็ก็ให้ใจเย็นๆ
อืม อืม
ข้อสุดท้ายก็ทำอะไรก็แต่อย่าให้มันเกินงบประมาณหรือเกินตัวมากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับมาเครียดได้
เนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออยู่แต่เป็นหมู่บ้านหมดเลยเคยคิดจะอยู่เป็นแบบออกไป
ก็เลย
stand alone ไหมเพราะว่าบ้านหกหลังเนี่ยคุณซื้อที่สร้างบ้านเองได้แล้วนะ
ใช่เนี่ยอีกอีกห้าปีน่ะหนูตั้งเป้าไว้หกสิบถึงร้อยล้าน ที่จะสร้างบ้านหลังใหม่
งบประมาณ
งบประมาณนั้นเพื่อ
อืม
อันนี้คือกระทรวงคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเหรอ่คะอ่ะพี่เผือกเป็นไงบ้างวันนี้มาบ้านเจนนี่
ไม่ใช ใช่ค่ะ
เป็นสไตล์ที่เป็นเจนนี่มาก แล้วดูแล้วก็ คิดถึงบ้านตัวเองเวลาอยู่กับตอนจะทำบ้านก็ตีกับเมียเหมือนกัน
อืม
อืม
ในการที่จะต้องเลือกสไตล์เนี่ย
คุยกันไม่จบนะ
สีอะเนาะนี่สีดำนี่
อืมสีอะ
และอย่าหาไปคุยกับแม่กับน้องมาเพิ่มอีก
ชมพู
โอ้หนัก
นะพี่
โอ้โห
เลยหนักเลย
ตายหลายคนอ่ะ
คราวนี้หลายไอเดียแล้วบ้านในอุดมคติเราจริงๆมันจะเป็นแบบนี้ไหม
ไม่ใช่ ก็จะมีแบบว่าสนามเด็กเล่นสนามฟุตซอลสระว่ายน้ำวงเวียนที่จอดรถมีบ้านบ้านแม่บ้าน
วงเวียนที่จะ เป็นคฤหาสน์ใช่ไหม
อยากใช่อยากมีนั่นคือฝันที่แบบยิ่งใหญ่
เป็นเหมือนบ้านในละครที่มี
ใช
บ้านในละครบ้านใน
ม้ามี่ม้าอยู่กลาง
ใช
ละคร
วนรถมารับอย่างงี้
่ นั่นคือฝันของหนูเลย แต่ว่าจะเมื่อไหร่ก็รอชม
อืม เดี๋ยวรอชมใช่ได้อยู่แล้วสบาย
คุณทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าหาที่
นะแล้วเดี๋ยวหลังต่อไปผมว่าเขาจะบานน้อยกว่านี้เพราะคราวนี้
สาธุเออ
อืมใช่
รู้แล้ว ใช่ไหม
chandelier อย่าไปหลงกล chandelier ล้านกว่า
โอ้ นี่แหละ
หินอ่อนอย่าไปหลงกลนี่สองสามแสนแล้ว
เนี่ยดูดิเป็นรอยเป็นรอยน้ำหมดเลย
เนี่ย chandelier คือสิ่งที่หนูแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคที่สุด
อืม
เพราะมันแพงไป
เออเอาล่ะงั้นติดตามมาให้ดีครับว่าอีกห้าปีบ้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะจะเป็นยังไงจะเป็นบ้านในฝันของเขาหรือเปล่าวันนี้ขอบคุณเจนนี่มากๆคร
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับ
ับ
ะ
เคยมีเหตุการณ์ที่แบบได้ยินเสียงอะไรอย่างงี้มีไหม
มีคลิปหนึ่งที่น้องยูจินอะเดินมาคนเดียว แล้วก็มาหาท่าน แล้วบอกว่า จ้า สาธุ สาธุ แล้วก็เดินไปกดโทรศัพท์ เป็นสามตัวตรง เอฟซี
เฮ้ย
ได้กันแบบ
หวยเหรอ
ค่ะ
ยูจีนอัมมัมมี่อัมมัมมี่สามตัวลูกจิ้มให้ลุงหน่อยเผื่อลุงหาค่าน้ำมันรถ
คนดู
เอาละ
ลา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 
ไหนลอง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 ให้ลองลอง
เล่นเล่น
จิ้มหน่อยลูกอ่ะจิ้มให้หมีหมีหน่อยตัวหนึ่ง
จิ้ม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 เล่นเล่น
อ๋อแม่หมอยังไม่พร้อม
พอไม่จิ้มโอ้ยเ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 อ้ย
อ้าวลบศูนย์เลย
คือจิ้มมาคือลบเพราะฉะนั้นไม่น่าได้แล้วคนอย่างมึง
ไม่น่าได้นะติดลบแน่นอนโอเคไม่เป็นไรอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าอยากดูบ้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาดูความสวยเก๋ของคุณนายเขาจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กด
คนอย่างมึง
subscribe ในช่อง One Playground ด้วยนะครับ
และถ้าอยากดูเคหสถานหลังอื่นๆนะครับว่าเขาบานกันขนาดไหนก็เลือกคลิกได้เลยครับเนี่ยครับ
ตรงนี้เลยจ้ะ
เนี่ย
ตรงนี้เลยนะถ้าอยากดูจงดูแล้วมันจะสดชื่น